สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านพร้อมที่ดินสวยๆนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ เนื้อที่ 7ไร่ 1งาน 39 ตารางวานะคะ ตัวบ้านหน้ากว้าง แปด เมตร ความยาว สิบเก้า เมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องเก็บของ และมีที่จอดรถ สอง ฝั่งเลยนะคะ มาพร้อมของแถมค่ะ แถมแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สอง เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่อง มีคอกวัว เล้าไก่ และบ้านสุนัขด้วยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้อยู่ที่บ้านคุ้มโนนค้อ อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามค่ะ อยู่ใกล้สถานีตำรวจ อยู่ใกล้สถานที่ราชการประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร อยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้โลตัสเชียงยืน อยู่ใกล้สวนสาธารณะหนองโพน อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.หนองคู อยู่ใกล้ถนนสาธารณะขอนแก่นยางตลาดนะคะ ทำเลสวยอากาศดีมีเพื่อนบ้านทำการเกษตรได้นะคะ สาธารณูปโภคครบค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ต มีน้ำบาดาล โซลาร์เซลล์พร้อมเลยทีเดียวนะคะ ราคา ห้า ล้านบาทค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนได้เลยนะคะ สนใจบ้านพร้อมที่ดินสวยๆ พร้อมเข้าอยู่แปลงนี้นะคะ ติดต่อโทรหาผู้ขายโดยตรง เพื่อสอบถามรายละเอียดและแวะเข้าไปชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อเจ้าของได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ คุยเจรจานัดหมายชมพื้นที่จริงบรรยากาศจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ